ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวหรือจะเปียกแค่ไหน พวกเขาก็จะรอ เพราะคนที่เขารอ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ไม่มีใครเกณฑ์พวกเขามา ไม่มีใครสั่งให้เขามา แต่ทุกคนมาด้วยความรักความเทิดทูนความศรัทธาและความผูกพันที่เขามีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเขามาเพราะเขารู้ว่า ความทุกข์ความเดือดร้อนของพวกเขานั้น กำลังจะมีผู้รับฟัง และช่วยหาทางแก้ไขให้แล้ว ตราบใดที่ประชาชนของประเทศยังยากจน ไม่ว่าแสงแดดจะแผดกล้า ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้อง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สูงเปียกชื้นกลางหุบเขา ไม่ว่าจะเป็นที่ลุ่มที่ดอน ทุกแห่ง ที่มีประชาชนผู้ยากไร้แร้นแค้นอยู่อาศัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเสด็จพระราชดำเนินไปจนถึง